สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ Coco Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ 6 นะครับของโครงการคนละครึ่งนะครับเป็น EP 6 นะครับ คลิปนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องโครงการคนละครึ่งนะครับในเฟสที่ 2 นะครับ เฟสแรก 10 ล้านคนก็คือเต็มไปแล้ว แล้วก็กำลังใช้กันอย่างสนุกสนานนะครับเฟสที่ 2วันนี้วันที่ผมถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปเนี่ยนะครับเป็นวันที่ 4 ธันวานะครับ 2563 นะครับข่าวอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 2 วันที่ 3 ธันวา 2563 เนี่ยนะครับ อัปเดตล่าสุดของโครงการคนละครึ่งนะครับเฟสที่ 2จะเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มนะครับนี่คือ ผมจะพูดในส่วนของเฟสที่ 2 ก่อนนะครับ เปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มในวันที่ 16 ธันวา 2563 นะครับเวลาประมาณ 6 โมงเช้าเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้คือเฟสที่ 2 นะครับ จะเปิดให้ลงได้5 ล้านชื่อ นะครับ วงเงินที่จะ ได้ต่อคนนะครับอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ แต่ว่าในการใช้จ่ายนะครับในการใช้จ่ายก็จะคนละ150 บาทต่อคนต่อวันเหมือนเดิม นะครับอันนี้คือในส่วนของเฟสที่ 2 นะครับ ระยะเวลา นะครับระยะเวลาที่จะใช้ในโครงการของเฟสที่ 2 เนี่ยนะครับ เริ่มลงทะเบียนวันที่ 16 ใช่ไหมครับเริ่มใช้นะครับเริ่มให้ใช้จ่ายจริงอ่ะวันที่1 มกราคม 2564 นะครับถึงวันที่ 31 มีนา 2564 นะครับนี่คือระยะเวลาประมาณ 3 เดือนนะครับถามว่าใครบ้างที่สามารถลงทะเบียน คนละครึ่งในเฟสที่ 2 ได้นะครับ1นะครับ1คือ บุคคลที่ มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์จนถึงวันที่ลงทะเบียนนะครับสามารถลงได้ นะครับ2คือ บุคคลที่ถูกตัดสิทธิ์จากรอบแรก นะครับถูกตัดสิทธิ์คำว่าถูกตัดสิทธิ์จากรอบแรกหมายถึงว่า เติมเงินไม่ทันไม่ได้ซื้อของตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับเลยถูกตัดสิทธิ์ นะครับ3คือบุคคลที่ ไม่มีชื่อ อยู่ในรอบแรก นะครับสามารถลงทะเบียนในรอบที่2ได้เลย นะครับผม แล้วก็ถามว่า ใครบ้างที่ไม่สามารถลงทะเบียนรอบที่2ได้นะครับคือ1บุคคลที่อายุไม่ถึง18ปี นะครับจนถึงวันที่ลงทะเบียนเนี่ยอายุไม่ถึง18ปีลงไม่ได้ลงไปยังไงก็ไม่ผ่านนะครับไม่ต้องลงนะครับ2บุคคลที่ ถูกตัดสิทธิ์จากรอบแรกอันเนื่องมาจาก สาเหตุอื่นนะครับที่ไม่ใช่เติมเงินซื้อของไม่ทัน นะครับอย่างเช่นว่า เอกสารผิดเอกสารไม่ตรงหรืออะไรไม่ตรงที่ยังไม่ได้ทำการแก้ไขทั้งสิ้น อันนี้ก็ไม่ต้องลงครับยังไงก็ไม่ผ่านอีก นะครับ 3. บุคคลที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือพวกบัตรคนจนต่างๆนะครับ อันนี้ไม่ต้องลงนะครับรัฐเขาเช็คได้เขาก็ไม่ให้อยู่ดีเพราะว่าของเพื่อนๆที่ถือบัตรตัวนี้จะได้สวัสดิการอย่างอื่นอยู่แล้ว นะครับ 4. บุคคลที่เข้าร่วมโครงการ ช็อปดีมีคืน นะครับบุคคลที่ ร่วมโครงการช็อปดีมีคืนก็จะไม่สามารถลงทะเบียนในส่วนนี้ได้เหมือนกันนะครับ คือถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ใน4หัวข้อนี้ ลงเลย นะครับรีบเลย16 ธันวาคม 2563นะครับ6 โมงเช้ารีบลงเลยครับ นะครับโอเคแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะย้ำเตือนเลยนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเจอมาในการ สอบถามหรือคุยกับเพื่อนๆที่โดนตัดสิทธิ์ในรอบแรกนะครับคือพอเราลงทะเบียนผ่านแล้วนะครับ จะมี SMS มา วันที่ SMS ยืนยันมาว่าเราผ่านเข้าร่วมโครงการได้อะให้เราดู SMS ให้ดีนะครับอ่าน SMS ให้ดีมันจะมีบอกว่าให้เรารีบ ซื้อของภายในวันที่เท่าไหร่ นะครับซื้อของครั้งแรกภายในวันที่เท่าไหร่ต้องรีบซื้อนะครับ อย่าไปรอ บางคนบอกว่าโครงการหมด31มีนา2564เดี๋ยวค่อยไปซื้อเดือนมีนาเลยไม่ได้นะครับ โดยปกติแล้วของรอบแรกอ่ะพอ SMS มา มันจะบอกเลยว่าให้รีบซื้อของภายในวันที่เท่านี้ซึ่งโดยปกติมันก็ประมาณ14วันจากวันที่ได้รับ SMS เราต้องมีการเติมเงินใน Gwallet แล้วก็ซื้อของก่อนครั้งแรก จะซื้อกี่บาทก็ตามแต่ต้องซื้อครั้งแรกก่อนเป็นการเปิดสิทธิ์ว่าเราได้ใช้โครงการจริงๆและส่วนยอดเงินที่เหลือ วงเงินที่เหลือเราจะไปใช้เมื่อไหร่ยังไงก็ได้จนถึงวันที่31มีนา2564นะครับอันนี้คือในส่วนของเฟสที่2นะครับ ส่วน เฟสที่1ล่ะ บุคคลที่อยู่ในเฟสที่1 10ล้านคนนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวมาว่า คนที่จะต่อโครงการในเฟสที่2ได้นะครับบุคคลในเฟสที่1 10ล้านคนถ้าจะมาโครงการที่2ต้องรีบใช้เงิน 3,000 ที่เขาให้ให้หมดภายในวันที่31ธันวาคม2563ตอนนี้ เลื่อนแล้วนะครับคือเปลี่ยนเป็นทั้งเฟส1และเฟส2เนี่ยโครงการจะหมดพร้อมกันคือวันที่31มีนา2564นะครับฉะนั้น ไม่ต้องรีบใช้นะครับทยอยใช้ทยอยใช้คำนวณดู ความจำเป็นในการใช้ให้ดีๆนะครับ ของ10ล้านคนแรกนะครับที่ลงไปเฟสที่1ในช่วงปลายเดือนธันวานี่แหละเดี๋ยวในตัวแอปเป๋าตังเราอะนะครับมันจะมี ปุ่มเพิ่มขึ้นมาให้ปุ่มหนึ่งเป็นปุ่มในการรับสิทธิ์ต่อเนื่องได้เลย นะครับไม่ต้องสมัครใหม่ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับมันจะมีปุ่มมาให้เรากดรับสิทธิ์ต่อเนื่องเป็นปุ่มประมาณว่าคุณจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในเฟสที่2ไหม ถ้าร่วมให้กด ยืนยันไปว่าร่วม พอเรากดยืนยันว่าร่วมโครงการอ่ะมันจะมีเงินอีก500บาท โอนเข้ามาให้เรา เท่ากับว่าบุคคลในเฟสที่1ที่ร่วมโครงการต่อนะครับ จะได้วงเงิน 3,500 บาทเท่ากับเฟสที่2นะครับแต่500บาทหลังที่จะได้เนี่ยมันจะเริ่มใช้ได้วันที่1มกราคม2564นะครับถึงวันที่31มีนา2564เหมือนกัน นะครับ งงไหมครับ เอาง่ายๆ10ล้านคนแรกอ่ะ 3,000 ที่มีอยู่ใช้ไปเลยครับใช้ ไป ใช้ไม่หมดภายใน31ธันวาคม2563ไม่เป็นไร เขายื่นให้ใช้ได้ถึงวันที่31มีนา2564นะครับ แต่ถ้าเรากดยืนยันปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าเราจะมีวงเงินให้เราอ่ะ 3,500 บาท ถ้าเราใช้ 3,000 แรกอ่ะหมดก่อนสิ้นปี นะครับแล้วกดยืนยันสิทธิ์แล้วได้อีก500บาทอ่ะ500บาทเนี้ย ภายในปี63เนี่ยยังใช้ไม่ได้นะครับ มันจะเริ่มใช้ได้พร้อมกับเฟสที่2คือวันที่1มกราคม2564นะครับเข้าใจตรงกันนะครับ ส่วนวงเงินในการใช้ก็150บาทต่อคนต่อวันเหมือนเดิม นะครับอันนี้คือเป็นที่รู้กันอยู่แล้ว นะครับ ผมจึงอยากแนะนำให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครพี่ๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครสมัครเถอะครับณตอนนี้ณวันที่ผมทำคลิปวันแรกเลยอ่ะมันมีร้านที่ร่วมโครงการประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ400,000กว่าล้านแต่ผมว่าตอนนี้น่าจะ 8-9 แสนหรือไม่ก็ผมว่าน่าจะเป็นล้านล้านแล้วมั้งครับตอนนี้ นะครับเยอะมากตอนนี้เยอะมากอย่างน้อยๆแถวบ้านผม นะครับหมู่บ้านแถวบ้านผมตอนนี้ มีป้ายคนละครึ่งเยอะมากเลย นะครับผม โอเค หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัย มีข้อติดขัดอะไรเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมจะหาข้อมูลจะหาคำตอบจะพยายามอัปเดตข้อมูลที่มีความจำเป็นกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ